สวัสดีครับทุกคนขอต้อนรับทุกคนเข้าสู่ ten cave House of Toys และนี่ก็คือ ZD Toys EP ที่ 42 ครับผมกับ Iron Man Mark ที่ 35 AKA Red Snapper นี่เลยครับอยู่ข้างหน้านี้แล้วนะครับ อีกหนึ่งตัวที่หลายๆ คนรอคอยนะครับ ผมก็รอดูอยู่เหมือนกันนะ เพราะว่าตัวนี้มันเจ๋งนะ ออกมาตอน Iron Man ภาค 3 นั่นเองนะครับ ทีม Iron Legion นะครับ House Protocol นั่นเองนะ Tony stark เรียกมาสู้กันนะครับ ตัวนี้มันจะมีแขนที่เป็น claw เนี่ยใหญ่ๆ 2 อันข้างๆ มันจะมีเหมือนจะเป็นคู่แฝดแต่ไม่เชิงนะ Mark ที่ 34 ยังไม่มายังไม่มารออยู่เหมือนกันนะ ตัวนั้นชื่อว่า Southpaw นะครับ จะมี claw เหมือนกันนะแต่ข้างเดียวข้างซ้าย Mark 34 Body Line มันคนละแบบกัน แค่มันจะมีไอ้ claw ที่จะเหมือนกับตัว Mark 35 Red Snapper นี้นะครับ ก็รอต่อไป ZD ปล่อยแน่ ๆ แต่ไม่รู้เมื่อไหร่สำหรับ Mark ที่ 34 แต่เดี๋ยววันนี้เราจะมาดู Mark ที่ 35 Red Snapper ปลากระพงแดงตัวนี้กัน เย่และเช่นเคยครับสำหรับคนที่ยังไม่ได้สั่งยังไม่ได้ pre-order อยากได้ตัวไหนนะครับผมตอนนี้ 2 ช่องทางครับเพจ ZD Toys Thailand แล้วก็เพจ bbkidult นะครับผมตัวแทนจำหน่าย ZD Toys ยังเป็นทางการของประเทศไทยนะครับ ก็ไปเลือกซื้อเลือกสั่งกันได้เลยนะทั้ง 2 เพจนี้นะครับผมตัวต่อไปที่กำลังจะมานั้นก็คือ Mark ที่ 22 Hot Rods แล้วก็ Mark ที่ 24 นะครับ 2 ตัวนั้นน่าจะมาถึงตอนเดือนตุลาคมนี้ก็รอกันได้เลย ใครยังไม่ได้ pre-order ก็รีบไปสั่งราคาพิเศษทั้ง 2 เพจเลยนะครับ และเดี๋ยวพอ 2 ตัวนั้นมาก็เดี๋ยวจะทยอยเอามารีวิวให้ดูกันนะครับผม มาดู Mark 35 กันเลยครับ Infinity Saga ZD Toys มาเต็มเต็มหน้ากล่องแบบนี้เลยมี 35 อยู่ตรงนี้ สีแดงทองนะครับ นี่เลย XXXV นะครับ 35 ด้านข้างก็เป็น Iron Man ภาคที่ 3 นั่นเอง อีกฝั่งหนึ่งก็เป็นรูปนี่เลยนะกำลังปล่อยตุ้มพลังเลยนะครับ จากเจ้า claw ด้านหลังนี่เลย part ที่จะให้มานะครับ มีแขนปกติแล้วก็มี claw สองอันนี้เบิ่มเลยนะครับ มาให้ใส่ไฮไลท์ของ Mark 35 รายละเอียดเป็นภาษาอังกฤษมอกอยู่ตรงนี้นะครับผมสติกเกอร์ตรงๆอยู่นี่ไม่มีสติกเกอร์ดิสนีย์แล้วอย่างที่เคยบอกไป EP ที่แล้วเรามีตัวแทนแล้ว ไม่จำเป็นต้องมีสติกเกอร์ดิสนีย์แล้วฮ่าฮ่าเป็นแม่เหล็กเหมือนเดิมด้านข้างพรึฟกล่องรู้สึกว่าจะหนากว่าปกติด้วยนะ เพราะว่าไอ้ claw แน่เลย เออ ใช่นะครับนี่ไงเปิดออกมาเจอ Mark 35ฟึบความรู้สึกมันเหมือนตัวนี้มันหนักๆกว่าเพื่อน เออ นึกว่ามีถาดซ้อนอยู่ข้างในอีกถาดนั่นนี่อ่ะนี่เลยครับ claw 2 อัน แล้วก็มีมือมาเปลี่ยนให้คู่เดียว ฐานขานี่ไฟมาแค่ 2 ชิ้นนะครับสำหรับ Mark ที่ 35 เอาออกมาจากกล่องแล้วครับผมกับ Mark ที่ 35 Red Snapper ครับ ตัวหนานะกว่า Mark ปกติเลยนะครับ ปกติแล้วเนี่ยนี่คือสเกล1ต่อ 10 นะ ความสูงเนี่ยถ้าเกิดทั่วไป Mark อื่นมันจะอยู่ 18 เซนใช่ไหมครับ อันนี้เดี๋ยววัดให้ดูซิ Mark 35 ก็ 18 เซนเท่ากับเพื่อนๆเลยนะครับผม ถ้าเกิดตามสเกลเนี่ย ถ้าเกิดเราเทียบของ Hot Toys 1ต่อ 6 นี่ตามรูปนี้ Mark 35 มันจะต้องสูงกว่า Mark ปกตินิดนึง แต่ ZD Toys ทำเล็กลงมา อาจจะเป็นเพราะว่าให้เราเอาเข้าไปใส่ในตู้ Hall of Armor ได้ ฉะนั้นตัวนี้อาจจะเป็น1ต่อ 11 หรือ 12 อะไรประมาณนี้ ไม่ใช่1ต่อ 10 นะ แต่สีรวมๆสวยนะ แดงทองแล้วก็มีสีเงินนะ ตรงนี้แบบเงินแบบว่าออก metallic แบบสว่างๆก็สวยดี มันจะมีบางจุดถ้าเกิดไปเทียบของ Hot Toys เนี่ย มันจะมี ZD Toys ไม่ได้ใส่มาอะไรอย่างเงี้ย เห็นคนเอาไป custom ทำสีเพิ่มอะไรนิดหน่อยนะ แต่ตอนนี้ดูรวมๆคร่าวๆก็ถือว่าโอเคแล้ว ว้าวแล้ว ราคาเท่านี้ได้แบบนี้ก็แจ๋ว มาดูจุดขยับกันครับที่หัวนะครับผม ก้มได้ เงยได้เท่านี้นะ หน้าตรงๆ เงยไปข้างหลังไม่ได้ หมุนเอียงได้นิดนึงนะ เพราะว่าเจอเกราะตรงบ่านี้ล้อมรอบเลยเริ่มหมุน 360 ไม่ได้นะครับ ถอดได้ไหมก็น่าจะถอดได้เหมือนเดิมแหละ เป็นบอจอยนะครับผม ตรงไหล่มีนะครับ นี่จุดขยับออกมาได้แบบนี้ แขนก็เป็นบอจอยเหมือนเดิมกลมๆ หมุนได้ 360 ซูฟนี่นะแน่นอยู่ ข้อศอกงอได้ มือฟึบฟึบฟึบหมุนได้นะ ตรงนี้มีเกราะด้วยนะ เดี๋ยวเราจะเปลี่ยนเล่นนะครับ ส่วนตัว claw นั้นใส่ยังไง เดี๋ยวค่อยมาว่ากัน <laughs> Arc Reactor แบบพิเศษนี่เป็นแบบแนวตั้งเท่ดีนะสองข้างกลางแขนได้ สบายๆ ลำตัวมียืดได้นิดนึง ก้มได้ เอ็นหลังได้ เอียงซ้าย เอียงขวา โอเค สวยๆเลยนะ ไฮไลท์ของ Mark 35 ก็คือรายละเอียดตรงสีเงินนี่แหละ ด้านในที่โชว์ตรงนี้นะ รายละเอียดพวกโช้คอัพนู่นนั่นนี่ สวยดีนะครับ ข้างหลังตึ๊ดตึ๊ดตึ๊ดไม่ได้มีปีกไม่ได้มีอะไร แต่มันมีเกราะมาข้างหลังหนาๆเลย เท่มากตรงนี้นะทำให้ Mark 35 มันดูอลังการดีนะขาครับ ยืดลงมาได้ไหมโอ้นิดนึงนะอึฟขยับได้นิดนึงเพื่อกางได้ประมาณนี้นะไม่ได้ขนาด 180 เตะได้อย่างนี้หน้าหลังฟึบฟึบนะขามาแบบกล้ามเลยอะน่องใหญ่สะใจ ปึ๊บส่วนเข่านั้นนี่เลย นะ ตรงนี้เอาไม่ขึ้นนะ ติดตรงนี้นะ แล้วก็เข่างอได้นิดนึงนะ ไม่ได้ขนาดแบบว่า 90 องศานะครับ มันจะมีโช้คอยู่ข้างหลังตรงนี้เป็นจุดขยับด้วยนะ เออ มันจะเอาลงเอาขึ้นได้แบบนี้ ฟุบฟุบสองข้างนะครับ นะ ก็ได้นิดนึงนะ โพสท่าอาจจะไม่ได้เยอะสำหรับตัวนี้ ส่วนเท้าตรงนี้เท่ อารมณ์แบบ hulkbuster อ่ะ เออ นะ ขยับได้นิดหน่อยนะครับผม บิดเล่นได้นะ ตึ๊ดตึ๊ดตึ๊ดก็ถือว่าโพสท่าได้ไม่เยอะนะครับสำหรับ Mark 35 แต่ ตัว body มาหล่อเลย มือที่เขาให้มานะครับเป็นมือแบแบบนี้แล้วก็เป็น repulsor ไม่ได้เป็นรูให้ใส่ไฟนะ แสดงว่าไฟที่ให้มาเอฟเฟก2ชิ้นคือให้ใส่ที่เท้าเท่านั้นนะครับอันนี้ก็เปลี่ยนง่ายๆ ใครอยากให้แบมือแบบว่าปล่อยพลังที่มือแบบนี้ แต่ไม่มีอะไรเราจะไปดูตัว claw กันครับว่าใส่ยังไง ฟรึบมานี่เลย claws นะครับ retractable ทั้ง 2 อัน เป็น ABS ผสม PVC เหมือนเดิมนะตรงนี้จะนิ่มๆ แล้วก็ตรงนี้เป็น ABS สีแดงๆ นี่เลยเหมือนน่าจะสวมเข้าไปเฉยๆนะ แต่มันจะล็อกยังไงไม่รู้ต้องมาลองดูกันสิใช้วิธีนี่ครับแกะออกมาอ่ะ แล้วเราจะต้องประกบเข้าไปตรงไหนล่ะ อุ้ยนี่ไงมันมีบอกอันนี้ข้างซ้าย อันนี้ข้างขวา LR อยู่ตรงนี้นะครับข้างในซ้ายขวา นี่เลยเวลาใส่เราก็แกะอันนั้นออกแล้วประกบเข้าไปอยู่ตรงนี้นะ ประมาณ ข้อศอกใช่ไหม แล้วก็ประกบอันนี้กลับไปปิด ฟึบเรียบร้อยโป๊ะพอดีล็อกลงนี่เลย ตรงนี้ก็จะต่ออยู่กับตรงนี้นะ ฟึบนี่เลย มือก็จะโผล่มานิดนึงตรงนี้นะครับ คลอ แต่มันแค่แบบว่ายืดหดไม่ได้นะ เออฟึบ อ่ะ เท่ เดี๋ยวใส่อีกข้างหนึ่ง นี่ House Protocol ยอมจำนนซะ นี่เลยข้าคือ Red Snapper อุ๊ย อุ๊ยอ่ะรอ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 วางคู่กับ hulkbuster ตัวนี้ก็แอบเท่เลยนะ สีเสือด้วยตัว body แจ๋วเลยนะครับ อ่ะ เดี๋ยวลองดูซิว่า claw อยู่อย่างนี้แล้วนะ เต็มๆ เราจะเอาเข้าไปอยู่ในตู้ Hall of Armor แล้วจะเป็นยังไง <laughs> อาจจะมีคนสงสัยนะครับ เห็นคลิปนี้แล้วทำไมข้างหลังมีแบทแมนมาอยู่ในตู้ Hall of Armor วันนั้นลงไปในกลุ่มนะ บอกว่าตู้มันว่างอยู่พอดีแล้วก็เลยสมมุติว่าถ้าเกิด ZD ทำแบทแมน ก็น่าจะเป็นอย่างนี้แหละ ใครมีก็เอามาใส่เล่นได้นะ ส่วนใครมีอุลตร้าแมน ZD Toy ก็เอามาใส่เล่นได้ก็น่าจะเจ๋งเหมือนกันนะครับ ตอนนี้ตู้มันว่างอยู่ก็เลยมาใส่ให้มันดูเต็มๆนะเดี๋ยวเราเอา 35 ไปอยู่นู่นเลยข้าง 33 ดูซิ นี่เลยครับเข้าตู้พอดีเป๊ะ อย่างที่เขาบอกว่าเขาไม่ทำให้มันใหญ่ขึ้นเพราะเดี๋ยวเข้าตู้ Hall of Armor ไม่ได้นะมันจะมี 34 ใกล้เคียงกัน มันจะมีอีก 2 รุ่นที่เป็นไซส์ใหญ่ๆ แบบนี้ที่มีแขนมีอะไรอย่างนี้เนาะแล้วก็จะมีที่มีปัญหา 38 อีกอไม่ได้แน่นอน ถ้าอีกอทำมาเล็กแบบนี้จะไม่ใช่นะ ยังไม่มีภาพอะไรออกมาเลย ตอนนี้ทุกคนก็รอ Hulkbuster Mark ที่ 44 อยู่ อันนั้นก็ต้องรอว่าเขาจะทำตู้มาใส่หรือเปล่าด้วยนะ นี่คู่กันเนี่ยเทียบเลย 33 เนี่ยเห็นไหม18 เซนเท่ากันนะครับ ก็สวยดีนะ ใส่แขนใส่ claw ไว้อย่างนี้เข้าตู้ได้โชว์สวยๆเลยอยู่กับเพื่อนๆนะครับ ตอนนี้นี่เลย 3 แถวเต็มๆแล้วนะสำหรับ ZD Toys Mark 1 2 3 4 5 6 7 นะ แล้วก็ไล่มาตอนนี้ถ้าเกิดตามเลยนะ 17 ใช่ไหม21 30 33 35 39 อันนี้อีกหนึ่งตัว EP ต่อไปกับ 41 แล้วก็ 42 43 45 46 47 50 85 นะครับ ถ้าเกิดใครเก็บมาตอนนี้นี่เลย จะได้ 3 แถวเต็มๆแล้วนะ และเดี๋ยว 22 กับ 24 มาก็ต้องเริ่มขยายแถวที่ 4 กันแล้วนะครับผม อ่ะ ใครอยากได้นะครับ ใครยังไม่มีตัวไหนอยากเก็บให้ครบ สามารถไป pre ไปสั่งกันได้เลยครับ 2 ช่องทางอย่างที่บอกครับตอนนี้เพจ ZD Toys Thailand แล้วก็เพจ bbkidult นะครับผมไปเลือกซื้อไปเลือกจัดกันได้เลย และ EP ต่อไปเตรียมมาดูกันกับ Mark ที่ 41 เดินทางมาถึงแล้วนะครับ ก็รอชมกันได้เลย แล้วเจอกันครับทุกคนไปละ Peace.